สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับคุณอ๊อฟครับ
ครับต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการชวนชมครับวันนี้ชวนชมนะครับมากันที่ จังหวัดชลบุรีนะครับที่พัทยามาสถานที่ท่องเที่ยว
ครับ
คือไม่ใช่เมืองนอกแล้วเห็นอยู่อย่างนี้คนลงฝรั่งหน้าเราอาจจะคล้ายคลึง
สวนนงนุชนะฮะสวนนงนุชก็สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดัง
ใช่พัทยา ครับ
ของที่นี่นะครับคือเรียกว่าเป็นของประเทศไทยก็ว่าได้นะฮะเปิดมาประมาณสามสิบปีนะก็เป็นสวนไม้ดอกไม้ประดับ
ถูกต้อง ครับ
สวนสวนสัตว์ก็มีเยอะนะหลากหลายสาย
อ่า ใช่
มากมาย
คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้านความบันเทิงใจ
ครับ
นะที่มีการปรับปรุงอยู่ตลอดเวลา
ครับ
นะครับมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาถ้าใคร
อืม
มาบ่อยๆ แต่ปีหนึ่งครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของที่นี่อยู่ตลอดนะครับส่วนไฮไลท์แน่นอนวันนี้ในหลายๆจุด ก็จะมีในเรื่องของสวนต่างๆนะครับที่จะพาท่านผู้ชมดู
อืม ครับ
นะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของอ่ากิจกรรมก็มีเสริมมาอีกนะคุณต้น
โอ้มีเยอะคือผมเนี่ยไม่ได้คือเคยมาหลายปีก่อนหน้านี้นะฮะแล้วนานๆมาครั้งหนึ่งมาแต่ละครั้งนี่รู้สึก
อ่า
เหมือนเหมือนมาใหม่อ่ะ
เปลี่ยนไปนะ ใช่
ก็คือจะมีอะไรแปลกตาต่างๆทั้งพันไม้ทั้งการแสดงต่างๆเนี่ยให้ดูเนี่ยเรียกว่าไม่ซ้ำกันเลย
อ่าครับ ใช่แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่บอกคือเรื่องกิจกรรมอ่ะเขามีเพิ่มขึ้นมาอีกแต่จะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวต้องตามดูแล้วกันในชวนชมของเราวันนี้ขอชม
ครับ ครับ
สิ่งแปลกๆใหม่ๆด้วย
แล้วที่นี่นี่ได้รับรางวัลการันตีคุณภาพเนี่ยโหมากมายนับไม่ถ้วนเลยไม่รู้กี่หน่วยงานกี่องค์กรได้มาเนี่ย
ครับ เยอะ ใช่
เยอะจริง
ครับส่วนจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นในส่วนของสวนกระถางนะครับซึ่งจริงๆเมื่อก่อนจะอยู่ฝั่งตรงข้ามเราเนี่ยอยู่ตรงทางหน้าออฟฟิศของเขาพอเข้ามานี่คือเส้นทางเข้าทางแรก
ๆครับ อืม ตอนนั้นกระถางยังน้อยนะ
คือจะมาตรงนี้ก่อน อย่างน้อยแล้วอยู่มาฝั่งนู้น
ไม่เยอะ อ่ายังไม่เยอะตอนนี้กระถางเนี่ยเป็นแสนใบกระถางที่เขาผลิตขึ้นเองนะที่สวนนงนุชอ่า
อยู่ฝั่งตรงข้าม ใช่ ถูกต้อง นะฮะ
เป็นแสนใบแล้วก็นำมา ร้อยเรียงเอามาก่อสร้างเป็นรูปต่างๆเนี่ยจะเห็นว่านักท่องเที่ยวเนี่ยสนใจมากเพราะว่าเป็นเป็นภูมิปัญญาของคนไทย
ครับ ใช่
ก็คือทำเองแล้วก็เอาภูมิปัญญานั้นอะมาตกแต่งเป็นรูปทรงต่างๆโอ้สวยๆเยอะเลยอะ
จากฝีมือแล้วก็มันสมองคนไทยโดยแท้
ล้วนๆล้วนๆนะครับ
นะครับ ไปดูข้างในหน่อยดีกว่านะครับ ข้างในจุดตรงนี้ไปเลยไปนิดนึงจะเป็นในส่วนของสวนสับปะรดสีด้วยนะฮะ
วันนั้นก็สุดยอดนะ
และใช่หลายคนจะสงสัยว่าสับปะรดมันมีสียังไงกินได้หรือเปล่าไปดูข้างในแล้วกัน
ครับ ถ้ากินเขาจะด่าไหม
คงด่าแล้วก็
เหรอ
ลองไหมลองไหมเดี๋ยวผมไม่บอกเขา
ด่าไม่กลัวกลัวเขาปรับเงินนะเนี่ย
<laughs> ไปไปไปดูข้างในกันครับ
ครับผมครับ
สวนกระถางเป็นการนำกระถางที่พนักงานสวนนงนุชผลิตขึ้นเองมากกว่า หนึ่งแสน ใบ เรียงร้อยเป็นประติมากรรมรูปร่างต่างๆ ตามแนวคิดปั้นดินให้เป็นดาว โดยจะมีการเพิ่มจำนวนมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง นับเป็นภูมิปัญญาไทยที่ทำให้ชาวต่างชาติชื่นชมในความคิดสร้างสรรค์ และความประณีตแบบศิลปะไทยประยุกต์ครับ ต่อเนื่องกับสุดยอดสวนกล้วยไม้หลากหลายสายพันธุ์ ทั้งตระกูลช้าง หวาย แคทเธอรีน แวนด้า รวมถึงกล้วยไม้ป่าหายากจากทั่วโลก และกล้วยไม้พันธุ์ผสมที่สวนนงนุชผสมพันธุ์ขึ้นเอง โดยมีลักษณะพิเศษคือ ดอกใหญ่ สวยงามและมีกลิ่นหอมครับ
ครับนี่ก็อยู่ในโซนของ
ฮะ
สับปะรดสีนะฮะที่นี่เนี่ยเป็นเรียกว่าแหล่งรวมพันธุ์สับปะรดสีที่มากที่สุดในประเทศไทย
ใช่ ครับ
มีก็สามร้อยสายพันธุ์ขึ้นไป
ถูกต้อง
ทั้งพันธุ์ในประเทศแล้วก็พันธุ์นำเข้าจากต่างประเทศนะฮะใครๆที่เป็นแฟนพันธุ์แท้สับปะรดไทยสับปะรดนอกเนี่ยมาที่นี่เพียบ
ก็ เทียบต้องระวังอุจจาระนก
ครับ
ที่นี่นะฮะมีนก
ทำไม
เต็มเลย
นกปลอมฮะไม่ใช่นกจริงนะฮะ
ระวัง
คุณออฟนี่
แต่ ส่วนของการเดินจากสวนกระถางผ่านสวนกล้วยไม้ก็จะเข้าในแอเรียตรงนี้ต่อนะฮะ
ครับ อืม ครับก็ทะลุกันมาเลย
ก็ ใช่ในเรื่องของการจัดเรียงนอกจากในเรื่องของ สับปะรดแล้ว
ครับ
นะฮะยังมีในเรื่องของกระถางที่จัด คือออกแบบ
เป็นรูปทรงต่างๆ
ให้มันเข้ากับ เอ่อสีสันตรงนี้ด้วย
สับปะรดเนี่ยเขาก็มีทั้งแบบที่ สายพันธุ์ที่มันโชว์ใบ
โชว์ใบโชว์ดอก
โชว์ดอกลูกสวยๆเยอะนะ
ลูกก็มี
อยากผมอยากกิน
กินไหมเอาดิกินไหม
อยากลองกินอ่ะแต่กลัวเขาปรับเงิน
ปรับไหม
ปรับเงินจะยุ่งเลยนะ
มีมีปรับไหม เจ้าที่มีปรับ
ปรับเงิน นะปรับเยอะด้วย แล้วสังเกตว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเยอะมากนะ
ครับใช่
นี่เรามาถ่ายทำในช่วงเช้า
นี่นี่เช้าเช้าเลยนะ
คุยกับเจ้าหน้าที่บอกว่า
ครับ
คนเยอะอย่างเงี้ยทุกวัน
ครับ
ไม่ว่าจะ low season high season หรือว่าจะหน้าฝนหน้าหนาวเนี่ยจะคนจะเยอะโดยเฉพาะช่วงนี้นี่ชาวรัสเซียมาเยอะ
ใช่ เนี่ย ฮะ ใช่
รัสเซีย
อินเดีย
อินเดียก็เยอะ
อ่า
แล้วก็จีน
จีน
จีนเกาหลีฮ่องกงอะไรเงี้ยจะเยอะเป็นพิเศษ
ประมาณนั้น นะครับ
นะ
อ่ะเดี๋ยวจากจุดนี้เดี๋ยว ชมอีกนิดนึงแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของสะพานที่อยู่บนฟ้า
ครับ อันนั้นเขาเขาเขาว่าคือเหมือนเป็นไฮไลท์ตัวใหม่ของสวนนงนุชนี่ใช่ไหม
อยู่ในอากาศ สกายวอล์ก ใช่คือจริงๆเนี่ยถ้าใครมานอนที่นี่
ครับ
คือคุณสามารถที่จะเดินขึ้นข้างบนแล้วก็คุณชมได้ทั้งทั่วสวนเลย
อืม ครับ
area ทั้งหมดผมว่าชมได้เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเกินอ่ะ
ก็แนวยาวของสกายวอล์กเขาบอกยาวสามกิโล
อ่า นั่นแหละนะครับเดี๋ยวลองไปเดินดูหน่อยแล้วกันนะครับไปครับ
ใช่ไหม ครับผม ครับก็นี่จุดไฮไลท์สำคัญนะครับ
ครับ <laughs>
ที่สวนนงนุชนะครับจุดใหม่นะครับปลาช่อนอเมซอนที่นี่มีหกสิบกว่าตัว
นี่คือ อเมซอน ประมาณหกสิบตัว
แล้วตัวแต่ละไซส์นี่เขาเรียกว่าไซส์ big มากๆนะครับ
กินได้ไหมคุณต้น
ผมไม่เคยกินเหมือนกันที่เห็นนี่ก็คือนักท่องเที่ยวเขาจะมีบริการแบบว่า
ครับ
ให้อาหารปลาช่อนอเมซอน่นะครับแล้วก็ปลาเนี่ยจะขึ้นมากินอาหารนะครับก็เป็นที่ตื่นตาตื่นใจอย่างมากนะครับ
ใช ครับดูสิ ดูแรงไงดูแรงไงต้นดูดิ ต้น โอ้โห
เราเดินทางไปมาเยอะหลายที่ในประเทศไทยนะแต่ว่ารู้สึกว่าที่นี่จะเป็นแหล่งชุมนุมของปลาช่อนอเมซอน
<laughs>
มากที่สุดที่เคยพบเห็นมานะครับ
เออ
โหเยอะจริงๆแล้วตัวใหญ่มากนะ
นะ ใช่ใช่ใช่
ตัวหนึ่งผมว่าน่าจะเกือบเกือบร้อยกิโลได้อะ
ได้ ผมใหญ่กว่าขาผมอีกนะ ผมว่าขาผมใหญ่อะนะ
โอ้ใหญ่กว่าเยอะใหญ่กว่าเยอะ
ใหญ่
ส่วนใหญ่ที่ไปเห็นที่เขาเลี้ยงกันตามอย่างตามปั๊มน้ำมันหรือตามสวนอาหารก็เต็มที่ก็สองสามตัวนะแต่นี่นี่หกสิบกว่าตัว
ครับ ใช่ ตัวนะฮะ
ตัวใหญ่มากและที่นี่เขามีหลายไซส์
แล้ว ใช่
มีไซส์ big นะแล้วก็ไซส์เล็กก็คือเขาเลี้ยงเลี้ยงไล่ไล่กันมาเลยนะโอ้โหสุดยอดนะ
อ่า เอ็กซ์แอล แล้วก็ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม
ครับ
ท่านผู้ชมสามารถที่จะจริงๆเชื่อมต่อกับสวนกระถาง จริงคุณจะเดินสกายวอล์กจากสวนกระถางมันเลยก็ได้นะครับจะมาจะมาที่ตรงนี้นะครับได้เลย
อ๋อ ครับ
แต่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นตรงนี้เพราะว่าอยากให้ท่านผู้ชมมาดูตัวนี่แหละช่อนอเมซอน
ใหญ่จริงๆตอนแรกเจ้าหน้าที่เขาบอกผมไม่นึกว่าใหญ่ขนาดนี้นะ
นะ อ๋อนึกนึกว่าใหญ่ตัวนึกว่าแค่ไหนประมาณนี้
นึกว่าเต็มที่ก็เหมือน
ขนาดใบหน้า
ขนาดทั่วไปที่เคยเห็นนะแต่นี่คือใหญ่มากแล้วก็มีเรียกว่ามีเยอะอะ
อ่า ครับ
ไม่รู้ถ้าผมถีบคุณตกลงไปในน้ำแล้วคุณจะเป็นไงไม่ทราบ
คุณกล้า คุณจะทำ
ผมผมล้อเล่นล้อเล่น
คุณจะกำจัดผมออกจากรายการได้ไหม
ล้อเล่นล้อเล่นนะโอ้ใหญ่จริงๆโอ้สุดยอด
นะ เออ ก็เดี๋ยวเราจะเดินสกายวอล์กขึ้นไปอีก
ครับ
ไปตรงตึกมดนะฮะ
อ่า
ตึกมด
ตึกมดนี่ก็จุดสวยเลยจุดหนึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดศูนย์กลางทั้งหมด
อ่าทำไม ทำไมต้องตึกมด เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
มดเยอะหรือเปล่า
เดี๋ยวไปดูสิ
ครับโอเค
ไป ไป
เออโอ้โห ตัวใหญ่มากเลยอะ
พี่ชายขวัญอ่อน โอ้ยก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะฮะบนในส่วนของสกายวอล์ก
ครับ
เป็นไง
วิวสวยจริงๆอากาศดีนะฮะก็จุดนี้เนี่ยก็เหมือนเป็นจุดชมวิวในสวนนงนุชจุดหนึ่งนะฮะก็มองเห็น
ใช่ ฮะ
หลากหลายนะฮะมองเห็นบ่อน้ำตรงกลาง
อ่าที่มีปลาช่อนเมื่อกี้นี้ที่เราไปมา
สวนหย่อมสวยๆ นะฮะแล้วก็รวมถึงนั่นข้างหลังที่เป็นเป็นที่พักริมน้ำ
ครับ
บรรยากาศดีมาก
ทางนู้นก็เป็น area จัดงานวันนี้วันนี้เรามาเขามีงานด้วยพอดี
จัดงาน ครับ
นะ
โอ้งานเขาเยอะที่นี่
ใช่แล้วก็ในส่วนของที่เราขึ้นมาเนี่ย
ทั้งปี ครับ
เดินทะลุต้นไม้มาเลยนะ
ทะลุต้นไม้มา
นะได้ความรู้สึก
ทะลุกิ่งไม้มา
กิ่งไม้
ไม่ใช่ทะลุต้นไม้อ่า
กิ่งไม้ รู้กิ่งไม้มาก็คือเราขึ้นจากตรงปลาช่อนนี่แหละขึ้นเดินยาวมานะฮะและตอนนี้กำลังเข้าเข้าใกล้ตึกมดละ
ครับ ครับ ตึกมดนี่ก็เป็น
เดี๋ยว
center สำคัญ
ใช่
ของสวนนงนุชนะเป็นแหล่งทั้งอาหารการกินจุดชมวิวต่างๆนะ
ใช่ มี อืม แล้วก็มีในเรื่องของนัยยะด้วย
ครับอ๋อมีที่มาที่ไป
อ่าเดี๋ยว ใช่เดี๋ยวไปนั่งคุยกันดีกว่าเขาว่ากาแฟอร่อย
ครับ อร่อยจริงป่ะ
อ่าอ่าเดี๋ยวเลยเช้าเช้ามาตั้งแต่เราขึ้นเรามาแต่เช้ากาแฟยังยังไม่ตกถึงท้อง
ไม่ไม่ใครใครใครจ่ายตังค์
ฮะ
ใครจ่ายตังค์
เอ้ยก็นี่ไงคุณ
ผมเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอ
เออก็เดี๋ยวคุณเลี้ยงกาแฟเดี๋ยวผมเลี้ยงน้ำแข็ง
อ่าโอเคเดี๋ยวผมขอเขาแล้วกัน เดี๋ยวขอลองชิม
<laughs> ไปไป ทางนู้นดู
อร่อยแน่นะ
น่าจะอร่อย <laughs> สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับตรงนี้เป็นจุดหนึ่งนะครับคือถึงแล้วล่ะตึกมดอยู่ตรงนี้
อืม ครับ
แต่เขาบอกว่าที่นี่กาแฟอร่อยด้วยนะฮะในส่วนของร้านน้องคอฟฟี่การ์เด้นเนี่ย
จากประเทศเคนยา
กาแฟที่นี่มีอะไรแนะนำบ้างครับพี่
ครับ
อ๋อ อันนี้จะเป็นกาแฟนงนุชนะคะ เป็นกาแฟของสวนนะคะ
กาแฟนงนุช
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะคือ
คือเป็นสูตรพิเศษของที่สวน
ใช่ค่ะ
ครับ
จะมีกาแฟอาราบิก้าผสมโรบัสต้านะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะเป็นหอมแดงของกาแฟนงนุชนะคะ
กาแฟนงนุชแล้วก็
ตัวนี้จะจะมี
เยอะแฟเบอรี่ก็มี
กาแฟเบอร์รี่ก็อร่อยนะคะ
สตรอเบอรี่ เป็นยังไง
ครับ
ค่ะทาน
คุณเอาอะไรคุณเอากาแฟนงนุชแล้วกันผมเอากาแฟเบอร์รี่ผมอยากรู้เป็นไง
กาแฟนงนุชเหรอเออ
เออ นะ
อ่ะครับ
ครับเอาอย่างหนึ่งแล้วกัน
ค่ะได้ค่ะ
พี่เนาะ อยากรู้ว่าอร่อยแค่ไหน
ค่ะ
เดี๋ยวลอง ครับแล้วเราก็มาถึงแล้วนะฮะเดินมาณตึกมดเมื่อกี้ก็สั่งกาแฟไปเรียบร้อยครับกาแฟอร่อย
ครับ สุดยอดกาแฟ
อ่าบอกมาไกลด้วยนะ
มาไกลจากเคนยา
จากเคนยา
นั่งเครื่องบินมาไกลกาแฟ คง
มากันเยอะนะ
คือเดี๋ยวได้ชิมกาแฟอร่อยๆ
อ่า
ท่ามกลางสวนต้นไม้สวยๆ
ใช่
อากาศก็ดีๆ
ใช่
อะไรมันจะสุขขนาดนี้นะคุณอ๊อฟ
โอ้โหแน่นอนโอ้มาแล้วมาแล้วครับขออนุญาตนะฮะ
มาแล้วครับโอเคครับครับ
อ่า
โอ้ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โหนี่
ปั๊บปั๊บปั๊บ
กาแฟที่นี่นี่ก็มีหลายสูตรมากมาย
หลายสูตรหลายสูตร
ครับขอบคุณครับ
อ่าอันนี้เขาว่าเป็นอะไรนะ
โอ้โห
berry coffee
เบอร์รี่กาแฟเบอร์รี่นะก็เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยมาเราสั่งกันหลายอย่าง
นะฮะ berry coffee หอมเนี่ยหอมครีมหอมคาราเมลนะฮะอ่ามาดูนิดนึงในส่วนของ
นะ ลองชม อร่อย
อ่าตึกมดแห่งนี้เอ่อ
ครับ ทำไมเขาถึงตั้งชื่อว่าตึกมดเนี่ยคุณอ๊อฟ
เป็นในเรื่องของความตั้งใจของผู้บริหารคนปัจจุบันนั่นคือคุณกำพลตันสัจจา
คุณโต้ง
คุณโต้งนั่นแหละที่รู้จักกันคุณโต้งนะฮะ
ครับ ครับ
คนที่มาแกแกก็ไม่อยู่นะ ไม่ <laughs> มาถ่ายทำ
ไปต่างประเทศได้รับรางวัลบางทีคือสวนนงนุชเนี่ยได้รับรางวัลในระดับต่างประเทศเยอะเขาก็เชิญไปรับรางวัลที่ประเทศต่างๆเนี่ยโหรางวัลเนี่ยมากมายคือคุณโต้งเขามีแนวคิด
ไปต่างประเทศ ใช่ อ่า แล้วก็ ใช่ในเรื่องของการทำงานอ่ะ
ครับ อืม ครับ
โอ้โหชื่นใจ
อร่อยไหม
อร่อย
อืม
เพราะว่าที่เนี่ยครับคนทำงานเนี่ยเยอะมาก
ครับ
มีคนอยู่อย่างที่บอกมาต้นรายการคือ สองพัน กว่าคน
ครับ
เหมือนชุมชนย่อมๆเหมือนหมู่บ้านย่อมๆ
อืม คือทั้งทั้งผู้บริหารเจ้าหน้าที่แล้วก็พนักงานทุกระดับเนี่ยก็ประมาณ
แห่งหนึ่ง ใช่
สองพัน เกือบเกือบ สามพัน คน
อืม
ก็อยู่กันแบบเหมือนเป็นครอบครัวนะครอบครัวใหญ่
ใช่ แล้วทีเนี้ยแกก็มองว่าในเรื่องของของการทำงานของคนที่เนี่ย
อืม
ก็เลยเปรียบเสมือนมด
ครับหมดงาน
ใช่เพราะเขาทำงานกันด้วยความสามัคคี
อ่า ครับ
สังเกตลวดลายข้างหลังก็จะมีมดตัวเล็กบ้างตัวใหญ่บ้าง
ครับ ทำจากไฟเบอร์นะฮะอย่างที่เห็นมดเนี่ยเยอะมาก
อ่า ใช่ ตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นเป็นอีกหนึ่งความคิดที่สามารถแสดงได้ได้ได้เห็นเป็นอัตราจริงๆก็คือนี่แหละคือความสามัคคีของคนสวนนงนุชนี่แหละก็เปรียบเสมือนมด
ว่า อืม ครับ
ก็จะมีมดงานมดตัวใหญ่ตัวเล็กตัวใหญ่ก็จะเหมือนหัวหน้างานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีการดูแลกัน
อืม ครับ
แล้วที่สำคัญคือจากแนวคิดตรงเนี้ยทำให้ทำให้จุดตรงเนี้ยเป็น
อืม
ที่ที่มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันเพราะไม่ไม่มีใครเหมือน
ครับ คือมันแสดงถึงความสามัคคีของพนักงานทุกระดับในการที่จะเหมือนเนรมิตอะ
ใช่ อ่า
จากพื้นที่ดินอ่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย
ใช่
ไร่อ่ะคุณคิดดูใหญ่ขนาดไหนทำเป็นสวนสวยหลากหลายรูปแบบหลากหลายสไตล์
อืม
ทั้งไม้ดอกไม้ประดับสวนปาล์มเอ่อสวนหินนะ
ฮะใช่
เอ่อสวนสัตว์สารพัดสวนน้ำรีสอร์ท
อ่า
เอ่อสัมมนาห้องพักค่ายลูกเสือก็มีซึ่งเดี๋ยวโอ้โหมากมายจริงๆ
เยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องพาไปดู
คือมันต้องใช้ความสามัคคีของคนทุกระดับจริงๆ
ใช่
นะ
แล้วก็ แต่จุดตรงนี้นะครับ ถ้ามานั่งชมเนี่ย
ครับ
เราเราจะอยู่ใกล้ๆกับสวนสวนหิน
ครับ
แล้วก็สวนยุโรป
อ่า
คือหินก็จะมีการจัดเรียงเป็นรูปทรงต่างๆแทรกกับพันไม้
ครับ
ก็เป็นจุดที่คนมาถ่ายรูปค่อนข้างเยอะ เช่นเดียวกัน
ก็อยู่คู่กันอย่างอย่างกลมกลืนนะเขาเขาสร้างมาใกล้ๆนะ
ใช่ นี่แค่นี้เองเนี่ย ใกล้ๆเราเนี่ย
เดี๋ยวไปดูหน่อย
เออ ใกล้ๆเรา
ครับ
นะฮะ แล้วก็จริงๆ จุดตรงนี้ก็มีสูงความสูงอีกเหมือนกันนะ สามารถเลือกชมวิวได้ตามลำดับที่เราพอใจ
เขามีตั้งกี่ชั้นเนี่ย
เจ็ดชั้น
เจ็ดชั้นใช่ไหม
อ่า แล้วก็ในส่วนของ อ่าถัดจากสวนหินเนี่ย ก็คือสวนยุโรปอย่างที่บอกก็จะอยู่ใกล้กัน
อืม ครับ
นะครับ ก็จะมีรูปทรงต่างๆ ก็จะเอาต้นไม้มาตัดแต่งเป็นทรงเป็นพุ่มเป็นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาเปลี่ยนกันไปทุกปีทุกเดือนมากี่ครั้งกี่ครั้งก็จะเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนรูปทรงไปคือ
ใช่ ใช่ อ่า
คือสวนนงนุชเนี่ยคือปีหนึ่งมาได้หลายครั้งนะ
ครับ ถูก
คือบางคนอาจจะคิดว่า เออฉันเคยมาแล้วก็เหมือนเดิมๆมันไม่ใช่นะผมยืนยันได้เลยผมเนี่ยมาหลายครั้งแล้วมาแต่ละครั้งนี่มีอะไรใหม่ๆเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
อ่า
โดยเฉพาะ แต่แต่ละอย่างเนี่ยคือคือมีความเป็นอินเตอร์แต่ว่าก็จะมีการสอดแทรกความเป็นไทย
ความเป็นไทย อืม
ควบคู่กันไปเนี่ยเรียกว่า สวยงามกลมกลืนอย่างมากเลย เป็นไงกินไม่หยุดเลยนะอร่อย ผมจะกินผมก็เกรงใจคุณ
เออ ลองชิมดูสิ
ครับ
จากจากตรงนั้นนะครับ เราลืมบอกจริงๆเรามีคู่มือเที่ยวด้วยนะ
อืม คู่มือ
ในเรื่องของการเดินชม ชมในจุดต่างๆบนแผนที่นะครับ
อืม
เข้ามาคือ
แล้วผมขออนุญาตดู
ท่านผู้ชมอาจจะไปหาข้อมูลก่อนก็ได้ตรงประชาสัมพันธ์
โอ้ก็ใหญ่ไงพันกว่าไร่ใช่ไหม
ใช่ไหม
คือเข้ามาที่ประตูเขามีเขามีเขามีแจกให้ดูเลยว่าคุณอยากจะไปชมโซนไหนจุดไหนก่อนเนี่ยคุณสามารถแบ่งแบ่งสรรเวลาเนี่ยจัดสรรเวลาไปไปได้อย่างลงตัว
คือ ใช่ อ่า ถูกต้อง หรือจะมาเป็นกรุ๊ป
ครับ
คณะต้องการไกด์
อืม
ก็มี
มี
แจ้งความประสงค์มานะครับ
ครับ
เขาจะมีคนที่จะพาเราไปชมตามจุดต่างๆของของสวน
อืม
นะครับ หรือว่าพอใจที่อยากจะเดินชมเอง อยากศึกษาด้วยตัวเองก็ได้นะครับ
ครับ
อย่างเช่นอย่างเช่นที่เราเดินมาเนี่ย
อืม
สกายวอล์กเนี่ยคือก็จะยาวลงไปเลย
เดินไม่ต้องกลัวหลงฮะเขามีลูกศรบอกทางแล้วก็มีทางป้ายต่างๆเนี่ยชัดเจน
ฮะ ใช่ นอกจากจะอ่านหนังสือไม่ออก
ครับก็คู่มือก็มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะเจ้าหน้าที่เขาก็
นะฮะ ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก
ยิ้มแย้มแจ่มใสภาษาไทยออกไหม
อ่า ออกออก
ออกนะเจ้าหน้าที่เขาก็
พอพอรู้พอรู้
ยิ้มแย้มแจ่มใสนะ
อ่า
บริการดีที่นี่นะครับ
ก็เดี๋ยวจะจุดตรงนี้ฮะ เดี๋ยวนั่งดื่มกาแฟสักครู่นะ เดี๋ยว
อืม
จะพาไปดูอีกจุดหนึ่ง ซึ่งตรงนั้นเป็นในส่วนของมีกิจกรรมเยอะมาก
ครับ
พอลงไปเนี่ยเดินลงไปก็คือจะเจอสวนแล้วก็เจอสวนสัตว์เจออะไรต่อมีอะไรเยอะแยะ เดี๋ยวไปดูแล้วกัน
ครับ
นะครับผมไป
ไม่เดี๋ยวคุณว่างไหม
ทำไม
ช่วยนับมดหน่อยมีกี่ตัว
เออ นะ น่าคิด
นะ ครับ กินกาแฟก่อนดีกว่า
อ่ะเอาเถอะ คุณไปนั่งรับของคุณไปแล้ว
ครับ
เออ เป็นไงบ้าง
ครับก็
เดินมา
สวยนี่เป็นโซนช้างใช่ไหมเนี่ย
อ่าใช่ใช่มีสวนน้ำแต่ทีนี้จะเชื่อมต่อกับทางสวนยุโรป
เห็นช้างเต็มไปหมดเลย ใช่ไหมฮะ ครับส่วนยุโรปถัดมาเนี่ยเดินมาเนี่ยคือจะเดินบนบนทางยกระดับก็ได้สกายวอล์ก
อ่า จะทะลุ โอ้โหทางยกระดับไปละ
อ่าหรือว่าจะเดินทางพื้นก็ได้นะฮะ
อ่า
ก็จะเป็นสวนช้าง
ครับ
มีทั้งช้างจริงแล้วก็ช้างรูปปั้น
อ่า ซึ่งจุดตรงเนี้ย
ครับ
จะเป็นจุดเชื่อมต่อในหลายๆกิจกรรมนะครับ
ครับ
ก็คือไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในเรื่องของการแสดงโชว์
อืม ครับ
ลงข้างล่างนะรอบทางด้านนู้นจะเป็นโรงแสดง
อ่า
นะครับ
อ่า
เข้าไปทางนู้นหรือจะเป็นสวนสัตว์เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู
ครับ
แล้วก็จุดตรงนี้จะเป็นจุดบริการลูกค้าในการที่เขาจะเอา จะมานั่งรถหรือว่านั่งช้างเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างที่เราเห็นเนี่ย
เออฝรั่งนี่รู้สึกว่าฮิตช้างไทยมากนะ
เอาไหม สนใจไหมคุณกระโดดลงก็ได้นะช้างมากระโดดให้ลงพอดีอ่ะ
คือ คือไม่คือช้างไทยดูแล้วแบบสง่านะ
อ่า
อันนั้นก็เป็นช้างฝรั่งใช่ไหมช้างแมมมอสช้างรูปปั้น
แมมมอสช้างโบราณช้างโบราณรูปปั้น
ตอนนี้ก็สูญพันธุ์ไปแล้ว
เออ
ใช่ไหมแต่ก็คือยังมีให้เห็นเหมือนเราจะได้ศึกษาว่าเออนี่ช้างของฝรั่งเขาเป็นอย่างนี้นะ
ครับ
ช้างแมมมอสนะอันนี้ช้างไทยเนี่ยยังอยู่และยังอยู่เยอะนะ
อ่า ใช่เพราะอย่างที่บอกคือหลักๆก็คือจะมีสองสายพันธุ์ไงก็คือช้างแอฟริกัน
ครับ
แล้วก็ช้างเนี่ยเอเชีย
ครับ ก็ช้างไทยเนี่ยถือว่าเป็นเป็นจุด
อ่า
สำคัญของการท่องเที่ยวของเมืองไทยนะคือสังเกตว่าถ้าแหล่งท่องเที่ยวระดับประเทศใหญ่ๆของเมืองไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องมีช้างไว้ไว้ไว้คอยบริการนักท่องเที่ยวให้นั่งชมช้างเล่นกับช้างอ่านั่งบนหลังช้างอย่างเงี้ย
ใช่ อ่า ใช่ อยุธยาสวนนงนุช
อย่างที่เห็น อ่าเชียงใหม่
นะ อ่า
อ่าถ้าดังๆระดับประเทศนะ
ใช่
ต้องมีช้างเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
กระโดดลงไหม
อุ้ยอย่าเลยเดี๋ยวช้างตกใจกระโดดเหยียบเราทำไง
ฮะ แบบแบบจาพนมไหม
ครับ
อ่าเดี๋ยวไปดูสวน
สัตว์เขาเยอะเหมือนกันเนี่ย
อ่าใช่สวนสัตว์แต่เดี๋ยวก่อนผ่านเดี๋ยวดูมุมสวยๆของเอ่ออะไรนะสวนผีเสื้อ
ใช่ไหม ครับ
อ่าว่ามีเสือเขี้ยวดาบด้วยสัตว์โบราณ
เสือจริงป่ะ
เสือปลอมเนี่ย
เหรอเสือปลอม
เออเสือจริงใครมาปล่อยอย่างนี้บ้าป่ะเอาไปครับ
ไม่เสือจริงอ่าโอเค
สวนเนินลายปีกผีเสื้อเป็นสวนไม้ดอกและไม้ประดับที่มีสีสันในตัวเองครับ ทั้งไทรยอดทอง ฤาษี ดอกเข็ม และดอกไม้สวยงามมากมายหลากหลายสายพันธุ์ โดยวางรูปแบบการปลูก เป็นลวดลายคล้ายปีกผีเสื้อ ดูแล้วสวยงามสบายตา กลมกลืนกับสายน้ำพุที่โดดเด่นลงตัว ท่ามกลางบรรยากาศที่เย็นสดชื่นตลอดเวลาครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับเราก็มาอยู่ในส่วนของสวนสัตว์ของสวนนงนุช
อืม ครับ ที่นี่เป็นสวนสัตว์เปิดนะฮะก็คือเดินเข้ามาดูได้อย่างใกล้ชิด
ฮะ ใช่
นะฮะ อันนี้ม้าม้าไทยเขามีคำขวัญเนี่ยเขาบอก
ม้า ม้านอกแค่สะใจ
ม้านอกแค่สะใจ ม้าไทยในสายเลือด
ชอบกินถั่วค่ะชอบกินถั่ว นี่
ม้ากิน มังสวิรัติ
เมื่อสวิละ
กินถั่วนะ
ผมก็ไม่เห็นม้า
คือนอกจากม้าแล้วก็จะมีเอ่อมีแพะแพะก็มีนะแล้วก็ควาย
ฮะ
ควายเผือกแล้วก็ควายไม่เผือก
วาย เออ
นกแก้วก็มีมีเยอะนะฮะลาก็มีนะฮะโอ้ถือว่าใกล้ชิดมากโอ้โหดูฟัน
นะ
น่าจะมีแบบแปรงฟันให้ม้าบ้างนะ
ฮะ
บางทีเห็นเคี้ยวเยอะอะไร
เอาไหมล่ะ <laughs> แล้วก็
เดี๋ยวคุณสาธิตดูแล้ว
อันนู้นเป็นนกแก้ว
ครับ
นกแก้วมาคอ
นกแก้วก็มีเยอะครับ
นะฮะนกแก้วมาคอแล้วก็
อืม
เอ่อตรงนู้นเป็นนกฟลามิงโก้
อันนั้นนกปั้นนกปั้น
นกปั้นนกปั้นฟลามิงโก้นะฮะ
นะครับก็ คือถือว่าเนี่ย ใกล้ชิดมากนะ
ใช่ใช่
แล้วก็ม้าให้ขี่ก็มีนะแต่ว่าให้ขี่แบบเดินรอบๆเล็กๆแค่นั้นเอง
นะฮะ อ่า นี่ตรงนู้นแบบ เหมือนการ์ตูนเด็กๆเลยเห็นไหม
ครับ
ตัวลา นะฮะอียอ
อืม ครับ
นะฮะเป็นลา
อืม
นะครับ อ่าก็ถือว่าเป็นบรรยากาศอุ้ยดูนะ
ม้าเขาสนุก
มาสนุกเราไหมเราสนุกไหม
ชอบกล้องชอบกล้อง เราไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่
<laughs>
เราก็จะออกว่าวันๆขาสั่นๆนิดๆนะ
มันหวั่นนะว่า เขาคือปุ้มๆด้วยนะเขาจะกัดหัวหรือเปล่า
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ครับ
นะฮะอ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เกิดขึ้นในพื้นที่ตรงนี้นะฮะในเรื่องของสวนนงนุช
ครับ อืม
อ่าแต่เวลาของสัปดาห์นี้น่าจะได้หมดแล้ว
ครับ
นะ กวางกวางมาหาต้น
โอ้กวางเต็มเลย
กวาง
ลาไปก่อนนะแล้วเดี๋ยว
กวางมาหา ฮะ
สัปดาห์หน้า
อ่าสัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้า
ไปชมสวนสวยๆหินสวยๆกันต่อ
จะมี เอ่อสโตนเทสนะที่จะไปแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมค่ายลูกเสือ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็จะมีสวนเหมือนกันไหมได้เหมือนกันไหม
ครับ
ได้เหมือนกันไหม
อืมคล้ายๆคล้ายๆครับ
อ่ะช่างภาพบอกให้เรานั่งอ่ะดู
เออเนี่ยใกล้ชิดมากเลยนะ
เออใกล้ชิดมากหอมแก้มไหมอ่ะลองดู
อย่าเลยอย่าเลย
ลองดู
เดี๋ยวเกิดเขาหมั่นไส้เรามาแล้วยุ่งเลยนะ
นะฮะ อ่าตัวเล็กตัวเล็ก
ครับ
อ้าวนี้หมดเวลาแล้วนะในส่วนของรายการชวนชม
ครับ ครับ
มาดิไหม
เออ ลาไปก่อนครับ
อ่ะ ครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับครับสวัสดีครับนี่ครับ
ครับ สวัสดีครับ เห็นงับมือมั้ยนะ